เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ C2S นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน ARAYA เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น chapter ที่ 1 โอเค ไป เรามาโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> รอนาน
มีเรื่องเล่ามากมาย เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้
จ้ะ
จนที่สุด โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป
โอเคครับ เข้าใจแล้ว
แต่ก็ยังมีเรื่องประหลาด เกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น
แล้วยังไง
ว่าได้เห็นเงาลึกลับ หรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน บางก็ว่าเป็นเพียงแหล่งมั่วสุมของพวกวัยรุ่น นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ พูดเลยมาริสา
ฉันเห็น ARAYA ครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลแห่งนั้น
ครับ
ในวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ
อือฮึ แล้วหนูยังไงเหรอ มาริสา
แต่แล้วคืนหนึ่ง
ครับ
ฉันก็ได้รับข้อความประหลาดจาก ARAYA
อือฮึ
เขียนไว้สั้นๆว่า อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้ว ARAYA ไปทำไม อ้โห แล้วหนู
นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่
โอ้โห
คืนนี้
หนูไม่กลัวเหรอคะลูก โอเค เมื่อมาริสาอยากจะมา พี่ตั้มก็ขอจะนำมาริสาเดินทางไปหา ARAYA นะครับ <laughs> โอเค วิ่งเลยครับ วิ่งอย่างเดียวครับ วินาทีนี้ โอเค อะไรแบบๆมาดูหน่อย ประกาศ ปิดบริการ โรงพยาบาลนภาวัน เนื่องจากปิดปรับปรุงอาคาร 30 ปี หากท่านมีความประสงค์จะติดต่อ โทรอะไรอะ <laughs> ไม่เห็นเบอร์
บรรยากาศที่นี่เปลี่ยนไปมากจริงๆ
โอ้
ตั้งแต่เกิดคดีตอนนั้นสินะ
ย
ถึงได้ร้างขนาดเนี้ย
มันโคตรล้างเลยค่ะหนู แล้วหนูจะมาทำไมคะลูก บอกพี่สิ หนูมาทำไมคะ โอเค หาทางเข้า ไปทางไหนอะ โอ้ เจอประตู เปิดได้ปะ ฟิล อ้าว ใครอยู่ในนั้น โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้ว วินาทีนี้ เข้าทางไหนอะ ไปไม่ได้ โอเค ลองเดินหารอบๆนะฮะ อันนี้เหรอ เฮ้ย นี่ไง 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 อันตราย เขตก่อสร้างห้ามเข้า ไม่สนใจจะเข้า เข้าก็ไม่ได้ ไปทางไหน เฮ้ย ไม้กระดาน เฮ้ย ลองขึ้น เฮ้ย ขึ้นได้ว่ะ โอ้โห เข้ามาแล้วครับ อุ้ย ตกใจเสียงฟ้าผ่า ข้างหน้ามีทางให้แบบมุดอีกแล้ว โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย เดี๋ยว ทำไมมันมืด มืดตื้อเลย โอ้กด F ครับ โอ้โห นี่มัน กองทัพแม่มด แมลงสาบ แม่มดชอบสาบนะ ก็เลยเป็นแมลงสาบ ไม่ใช่ คนละเรื่องกันละ อุ้ยมีหมาหอน โอ้ย จะ มาลายเต็มไปหมด วินาทีนี้
นี่มันศาลอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ มันศาลอะไรล่ะลูก นั้นหนูเข้าไปดูไหมล่ะ มา เดี๋ยวพี่จะพาไปดู อุ้ย ชิบหาย ตกใจ โอ้ แอบแอเลย ตุ๊กแกนี่ว่ะ เสียงไม่ตรงกับเกมอีกแล้ว อีโปรแกรมบ้า มันพาให้ โอ้ โอเค กระโดดข้ามมา เสียงไม่ตรงกับเกมนะครับ ตอนนี้ <laughs> คือแบบเป็นอะไรที่เซ็งมาก เสียงอะไรวะ โห เจอกองทัพแม่มด แมลงสาบ ยังจะเล่นอีก พอละ เลิกเล่น โอเค วิ่งอย่างเดียวแล้วครับ วินาทีนี้ไม่น่าจะเจออะไรนะ โอ้ข้างหน้า นี่รอดอีกแล้วเหรอ มารอดก็รอดวะ อ้าวไม่ผ่าน โอเค กระโดดข้าม อ้าว เจออีก กระโดดข้ามอีกที มา วิ่งต่อครับ นี่บางทีก็คิดว่า กำลังวิ่งมาราธอนอะไรหรือเปล่า ข้างหน้ามีอะไร เฮ้ย เหมือนเป็นคนเหรอ มองไม่เห็น
ใครอะ
อ้าว ใครอะ
ARAYA
ARAYA เหรอ
ARAYA หรือเปล่า
เฮ้ย หนูมั่นใจเหรอลูก
ARAYA เดี๋ยว
หนูไป
จะไปไหน
หนูจะเรียกเขาทำไม อุ้ย เสียงประตูปิด ปิดซะดังเลยนะ โอ้ เสียงไม่ตรงกับเกม โอ้ย ให้ตาย โอเค เข้ามาแล้วครับ กด F เปิด ไฟฉาย แฟลชไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์ไม่ใช่ ไอ้นั่นมันเซฟข้อมูล
เดี๋ยวก่อน ARAYA
โอ้โห ตกใจ หนูจะไปเรียกเขาทำไมล่ะลูก หนูก็เดินของหนูดีๆก็อ้าวปิดประตูใส่อีก อะไรเนี่ย go to electronic room
จริงสิ ตอนม.ปลาย เธอเคยมีอาการแปลกๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ถึงไม่มีใครกล้าเข้าหาเธอนอกจากเรา นี่เป็นเหตุผลที่เธอหายไปใช่ไหม
หนูก็ช่างกล้านะลูกนะ พี่ละเชื่อหนูเลย ประตูก็ล็อก โอ้โห เข้าไม่ได้สักประตูเลย โอ้ทางนี้ใช่ไหม จำเป็นใช่ปะ โอ้โห แล้วก็อย่างก็มืด ไม่ใช่อย่างก็มืด โคตรมืดเลยแหละ เอาไงดีวะเนี่ย กูล็อกอีก โอ้โห ขวาละซ้ายดี ไปซ้าย หรือขวา ขวาก่อนแล้วกัน ล็อกอีก โอ้ ขวาก็ล็อก ซ้ายก็ มืดตื้อ อุ๊ย เปิดได้ มีอะไรเปล่า ประตูนี้ เอาไง จะเข้าก่อนหรือจะเปิดประตูหลังก่อน เดี๋ยว <laughs> ไปดูข้างหน้าก่อน ทางตันอะ ประตูนี้ล็อกครับ โอเค งั้นเราจะไปอีกทางหนึ่งก่อนนะ ประตูนี้ ก็ล็อกเหมือนเดิม โอเค ย้อนกลับมาที่ทางเดิม ทางเดียวฮะ ไม่ใช่ทางเดิม มันเป็นทางเดียวที่เราจะต้องเข้านะ เพราะมันเข้าทางอื่นไม่ได้ โอ้ my god มันมืดอะไรขนาดนี้ โอเค โอ้โห เจออะไรแดงๆ อะไรเนี่ย Fill the fill อ๋อ เขาให้เราหาฟิลนะครับ เพื่อที่ว่าจะ restore power นะฮะ โอเค กี่อันอะ เหมือนจะ2อันเลยป่ะ อู้ เจอกุญแจ The key โอ้โห หมุนไปมา ไปเปิดตรงไหนอะ เปิดได้ทุกห้องปะ เปิดได้ทุกห้องนี่แบบ ดีใจมาก โอเค ประตูข้างหน้า อุ้ย เปิดได้แล้ว โอเค ขวาไม่มีนะ ขวามีฟิลไหม โอ้ ไม่ใช่ ไอ้นี่มันเป็นตู้อะไรนะ คัตเอาท์ โอเคครับ ห้องนี้น่าจะไม่มีอะไร น่าจะเคลียร์ เฮ้ย มีครับ ไปทางซ้าย โอเค อู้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  what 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 อะไร อย่ามาทำอย่างนี้ อันนี้ อธิการบดี อะไรเนี่ย บส.เร่งออกคำสั่งปิดโรงพยาบาล โดยไม่เหตุไม่ได้มาตรฐาน อ้าว ทำไมอะ โรงพยาบาลไปทำอะไร อุ้ย อะไร what ตอนนี้เสียงกลับมาตรงแล้วฮะ อะไรเหรอ เสียงไม่ตรงนี้มันจะทำให้ความสนุกลดลงประมาณ 50% โอเค ข้างในไม่มีฟิวนะฮะ ฟิว โอเค เปิดประตู จะเอ๋ไม่มี ทางขวา อุ๊ย อะไรแป๊บๆ อุ๊ย อะไร ก็จะเก็บของ จะมาวุดแวบวุดแวบอะไร โอเคครับ ได้มาแล้ว1อัน นี่น่าจะเป็นฟิวเนาะ แท่งยาวเหลือเกิน ไม่เคยเห็น นี่แบบทำให้นึกถึงบรรยากาศตอนเล่น Home Sweet Home คือแบบว่า <laughs> ตามหาฟิว โอเค ใส่ไปแล้วอีกหนึ่ง โอ้ มันต้องใส่2อันนี่ว่า กด อ้าว ก็ไม่ได้ แล้วอีกอันอยู่ไหนอะ โอ้โห ทีนี้แหละครับ อยู่ตรงไหน อุ๊ย อะไรแป๊บๆ เห็นแสงแป๊บๆไม่ได้ อุ๊ย มันเป็นเหมือน โน้ตบุ๊กเหรอ โน้ตบุ๊กหรือเปล่า เปิดไม่ได้ คือต้องใช้พลังงานใช่ไหม โอเค มาทางนี้ดิ ทางนี้มัน อุ๊ย เจอประตู อุบัติเหตุฉุกเฉิน อะไร เปิดไม่ได้ เอา แล้วมันไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ อันนี้ก็ need power เหมือนกันครับ ไปทางไหนวะ วินาทีนี้งงครับ ประตูนี้ อุ๊ย เปิดได้ เอาแล้ว แล้ว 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 เปิดอีกอัน เพื่อความชัวร์ โอเค ขวาไม่มี ซ้ายไม่มี ซ้ายโล่ง อุ๊ย ข้างหน้ามีอะไรแป๊บๆ เดี๋ยวดูข้างหลังก่อน อันนี้คือ โอ้โห เสียงเอฟเฟกต์ The text of document hard to read ประมาณว่าข้อมูลในนี้มันอ่านได้ลำบากนะครับ แต่ว่ามันพูดถึงเกี่ยวกับ สาเหตุที่โรงพยาบาล ต้องปิดตัวลง แปลถูกปะวะ ไม่รู้นะ อันนี้แปลคร่าวๆนะครับ ไปทางไหนอะทางนี้ เผื่อมันจะแบบ ซ่อนอยู่ข้างล่างอะไรอย่างงี้ ก็ไม่มีนี่ ก็มองจนทั่วแล้วนะ นี่ก็ว่างเปล่าโล่ง เฮ้ย อ้าว วนอยู่ที่เดิมเหรอ ยังไงอะ ฟิลอีกอันนึงอยู่ไหน รบกวนบอกข้าพเจ้าด้วย ได้โปรดขอร้อง หลังจากที่ เดินวนหาตั้งนาน เราก็มาเจออีกประตูหนึ่งนะฮะ แต่ก็ยังเข้าไม่ได้ ซึ่งก็คือกำลังงงอยู่ว่า จะเข้ายังไงอะ What ก็หลังจากที่งงอยู่นานแสนนานนะครับ คือ จริงๆมันก็อยู่ในประตูนี้แหละ แต่ ต้องแบบเขย่าเยอะๆหน่อยนะ <laughs> เอ้ย ง่าวจริงๆ โอเคเข้ามานี่เป็นห้องน้ำนี่ไม่ค่อยอยากเข้าเลย จะเจออะไรอีกไหมเนี่ย โอ้ฟิลอยู่ข้างหน้า ไม่ใช่หยิบมาปุ๊บอุ้ยนั่นไง เจอปะวะ เจอไหม ไม่ใช่แบบมานั่งอยู่ตรงชักโครกนะ โคตรหลอนเลย โอเคปิดประตู ตอนนี้ทุกอย่างนี่แบบ เรียบร้อยแล้วครับ ไปแล้ว อ้าวผิดห้อง โอ้โห นี่แบบดีใจจนเนื้อเต้น <laughs> โอ้ยมาแล้ว นั่นแหละ เปิดอ้อโอ้โหเสียงนี่แบบ พาตื่นเต้นเหลือเกิน จะบิ้วอะไรนักหนาเนาะ จะบิ้วทำไม ให้ตายเถอะ โอเค ทีนี้เราก็จะเข้าประตู ที่เราเข้าไม่ได้ตั้งแต่ทีแรก ได้แล้วเนาะ โอเคเปิดประตู จะเอข้างหลังไม่มี ต้องคอยระวังหลังด้วย อันนี้คือทุกอย่างดูเหมือนปกติเหมือนทุกวันฉันได้ออกลาดตระเวนแล้วได้เจอจิตอยู่ใกล้อาคารเก่าอีกครั้งฉันคิดว่าเขาคงซ่อนอะไรบางอย่างไว้ที่นี่และฉันมั่นใจว่าเขากำลังถืออะไรบางอย่างแต่ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร จากราม ใครคือราม เรื่องเริ่มแบบเริ่มมีดีเทลมากขึ้นนะฮะ โอเคเปิดประตู นี่คือประตูที่ araya หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือ เขาไม่ใช่คน เปิดอ้าวเงียบกิ๊บเลย อ้าว โอ้ โผล่มาแล้ว <laughs> โอ้มันตัดนานเหลือเกิน ตกใจมาก ไปทางไหนอะ โอ้ อุ้ย อะไรเนี่ย Explode the floor หาทางไปอ๋อ What โอ้โหกล่อง โอ้ยนิดก็เอาหน่อยก็เอาอะไรเนี่ย ล่ามือยิงแสกหน้าวิศวกร ใครมันเป็นคนยิงล่ะ แล้ว ใครคือวิศวกร แล้วเขาเกี่ยวข้องกันยังไงอ่ะ ชักเริ่มสงสัย ดีเทลเริ่มเยอะครับ พูดเลยว่า ทำออกมาได้ดีนะ ทำได้ดีมาก อันนี้ไป ขวา อู้อู้อู้ โอ้โหโอ้โห ใครมาจัดเอกสารมาดูหน้ากันหน่อยดิ ใคร เอาไม่มี อันนี้คือ ผมได้เห็นจิตอีกครั้งในวันนี้ และเขาอยู่กับใครบางคนดูเหมือนว่าเขามีการซื้อขายบางอย่าง ผมสงสัยว่ามันคืออะไร มันน่าสงสัยมากแต่ผมได้รายงานกับหัวหน้าไป และผมคิดว่าผมจะต้องคอยเฝ้าระวัง ใครคือจิต และใครคือราม รามนี่น่าจะเป็นรปภ.หรือเปล่า โอเค เปิดได้ครับ เปิดเร็วๆอย่าเปิดช้าๆอย่างนี้ไม่ชอบเลย โอเคมีอะไรอันนี้คือ เอกสารนี้ พูดบางอย่าง เกี่ยวกับว่าทำไมโรงพยาบาลถึงต้องปิดตัวลง อ้าว อ่านไม่ค่อยออกโอ้ ก็ประมาณว่าเอกสารนี้มันพูดเกี่ยวกับบางอย่างถึงสาเหตุของการปิดตัวของพยาบาลเอ้ยไม่ใช่พยาบาล โรงพยาบาลนะครับ แต่มันเป็นเอกสารเก่าไง ก็เลยแบบอ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง อุ้ย ไปทางไหนอะ เสียงอะไรเมื่อกี้ โอเค ทางนี้เหรอ
มาริสา
อุ๊ยอาริสามาริสา จะมาอาริสาทำไม ใครเรียก araya หนูอยู่ไหนคะลูก พี่พาเพื่อนหนูมาหาหนูแล้วนะ แต่ไม่เอานะหนูไม่ต้องเอาพี่ไปอยู่ด้วยนะ อู้มีทางซ้ายอีก โอ้โหมันเป็นทางตรงอย่างเดียวไม่ได้เลย อันนี้คือ อ้าว โอ้หมุนเดี๋ยว หมุนทางไหนวะ <laughs> โอ้อ้าวไปข้างหลังซะแล้ว โอ้หมุน นี่พยายามหมุนแล้วอ่านอย่างนี้ได้ไหมโอ้ไม่ได้ ญาติ โวยผู้ป่วยหาย หลังย้ายจากโรงพยาบาล ปิด อ้าว แล้วหายได้ยังไงอะ What แสดงว่าที่นี่มันต้อง มีอะไรมากกว่าอาริสานะครับ เพราะอาริสาคนเดียวคงทำอะไรไม่ได้ขนาดนี้อ้าวเปิด ประตูนี้อะล็อกอีก ไม่อยากดันเลย เห็นมันขึ้นเป็นรูปกุญแจนี่ไม่อยากดันละ โอเควิ่งฮะอุ้ย ข้างหน้าเป็นใคร ประตูปิดอีกโอ้ my god Oh my goodness โอ้โห
อารยา
อารยา
เธอจะหนีฉันทำไมอ่ะ
หนูจะหนีพี่ทำไมล่ะลูกพี่มาหาหนูแล้วนะ หนูอย่าหนีพี่ดิลูก คำตัวเองพูด <laughs> อะไรกันไม่รู้ โอเค คงต้องไปทางนี้นี่นะ วิ่งครับ ตามหาอะไรอะ
เกลียด
เกต
เกลียด เกลียด ทุกๆคนบนโลกนี้ โลกนี้คงไม่มีใครมาเข้าใจเราจริงๆแล้วล่ะ
อ้าว
หน้าพ่อหน้าแม่ยังไม่เคยเห็นเลย
What
สายตาที่มองมาที่เรา มันมีแต่ความสงสัย ระแวง และหลอกลวง ขอให้มันทุกคนตายๆไปซะ
เฮ้ย เดี๋ยว
เราอยากจะหนีไปไหนก็ได้ ไปให้ไกล
จะดีเหรอ
ไม่อยากเจอใครอีกแล้ว เกลียด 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 มาแลกกับฉันไหม มาแลกที่อยู่กันเถอะ อารยา
ไม่เอา ไม่แหละ ไม่ no no ไม่เด็ดขาด ไม่ยอมเด็ดขาดไม่ยอม พี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมหนูอารยาพี่พูดเลย เฮ้ย ประตูนี้เหรอก็เข้าไม่ได้อีก แล้วมาทำไมเนี่ย พี่เป็นเพื่อนหนูไม่ใช่เหรอพี่เล่นเป็นมาริสานะ โอเคซ้ายสะดวกขวา โอเคไม่มี อ้าวเข้าอ้าว เข้าได้ไหมเนี่ย สรุปยังไง เฮ้ย ทางนี้เหรอ แล้วทางนี้ล่ะ เข้าได้ปะเนี่ย ไม่ได้อีก โอ้โห จะพัซเซิลอะไรตั้งหนา โอเคไปทางซ้ายก็ได้ กลับไปทางเดิม What the เสียง ข้างหลังเหรอ เดี๋ยว ไม่ดิ เฮ้ย ใช่หรือเปล่าเสียงมันเหมือนจะมาจากทางขวา ไม่ใช่อ่ะ หรือประตูข้างหน้า หรือเปล่า อุ๊ยใช่ด้วย โอ้โห วินาทีนี้ ปิดประตูให้อีก เปิดเลยครับ ฮัลโหล ไม่มีใครนะ ขอให้ไม่มีใครแล้วกัน อุ้ยตกใจเสียงประตูปิด โอ้ย โอเคเปิดประตู เสียงเกมไม่ตรงกับอ้าวใครอะใครหัวเราะ สรุปคือมันมีใช่ไหมเนี่ย คนผู้นั้นคือใคร ทางขวามีอะไรแป๊บๆเดี๋ยวเสียงทำไม เมียฝรั่ง รับสินไส้ จัดฉากฆ่าอดีตผัวไม่จัดวิวา มันข่าวอะไรเนี่ย งงเว้ย What the hell คงมีเทียนด้วยครับ อ้าวใครหัวเราะอีกแล้ว โอเคมุดลอดมาเลย รอดไม่รอดไม่รู้มุดมาก่อน โอเคครับ
ต้องจัดการ
คือเหมือน what
ให้จบ ให้จบก่อนพิธีเริ่มขังวิญญาณ
ฮะ
ฆ่า ฆ่า ฆ่าให้หมด
ใครอะ เสียงมันดังมาจากในห้องนี้ครับ ใครเหรอ อะไรมาโค้งมาฆ่าอุ๊ยนั่นไง โอ้โห โอ้โหเป็นตัวเลยโอ้โหชัดเจน ทำอะไรครับ โอ้โหเป็นคนนี่หว่า เฮ้ย คือแค่ผีก็พอแล้วมั้งพี่มีคนด้วยเหรอ ไม่ธรรมดาแล้วครับ วินาทีนี้ เดี๋ยวไปแล้วครับ
เฮ้ยมึง
อุ้ยเดี๋ยว เสียงไม่ตรงกับภาพ ไอชิบหายวิ่งมาแล้วมันมาแล้วไปทางไหนวะเนี่ยโอ้โหทางนี้ครับมุดเลย โอ้ยไปเสียงไม่ตรงกับภาพอะไรตอนนี้วะเนี่ย
นั่นหนีกูไม่พ้นหรอก
หนีพ้นอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดมาก ไปแล้วครับโอ้โหประตูปิดประตูนี้ไม่ใช่โอ้โหทางนี้ เดี๋ยว โอ้โหขึ้น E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  ครับโอเคปีนโอ้ รอดแล้วใช่ไหม เฮ้ย โอเค ไปต่อครับ ไม่มีใครตามหลังมานะ อ้าว ลงยังไงอะ ออกจากตรงนี้ทางไง ทางนี้ก็ไปได้ไหมไม่ได้ ให้ตายเถอะ ไปทางไหนอะ มองก็ไม่เห็น ทางนี้ตัน โอ้ my god นี่คือ จะติดอยู่ในนี้แบบแห้งตาเลยใช่ปะ มันก็ไปไม่ได้นะ ตรงก็ไม่ได้เลี้ยวขวาก็ไม่ได้ครับ อู้ เจอแล้วครับ อันนี้หวังว่าคงไม่ใช่ทางเดิมนะ ทางเดิมนี่แบบมีเงิบ ทางเดิมหรือเปล่า อ้าว เจอชักโครก กับ <laughs> ทางเดิมนั่นเอง โอเคงั้นเราจะไปทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายมีอะไร โอ้ รู้สึกว่ามันจะไปข้างบนได้เหรอ โอเคเลี้ยวขวาอุ้ย เสียงนี่แบบโคตรบิวอะ จะอะไรมากมาย บิวอะไรนักหนาพอแล้ว พอเถอะ ให้พี่ค้านยังสะดวกเถอะไอ้หนู รู้สึกไม่ได้มีแค่ araya แล้วอะ ไอคนนั้นน่าจะเป็นจิตหรือเปล่า ชักเริ่มสงสัย คงจะต้องมาหาคำตอบกับ part ต่อไปนะฮะ อันนี้ก็คงจะ เดินคานต่อไปเรื่อยๆจนจบ chapter 1หรือเปล่า น่าจะยังไม่จบ หาทางไปนะ โอเคครับเจอทางลงแล้วไปแล้วโว้ย ทางอื่นมีไหม เอายังไม่ไปอีกเหรอ นี่ไงทางนี้ ทางนี้ไป ทะลุไหนอะ โอ้โหไปไม่ได้มันตัน มันตันก็กลับทางเดิมดิวะ ยากอะไร กดชิปนี้แบบ กดชิปใน ท่อแอร์นี่ มันนึกถึงตอนที่แบบว่าจะต้องโดนไล่ล่าในท่อแอร์เหรอ โอเค ลงมาข้างล่างแล้วครับ โอเคเปิดลิฟต์ มาเร็วๆ เสียงไม่ค่อยจะตรงกับภาพเลย โปรแกรมยังโคตรห่วยแตก
เฮ้ยมึงเฮ้ย
อะไรวะ เดี๋ยว เอ้ย ไอ chapter 2ลาม เขาคือใคร อ๋อเขาเป็น security นะครับ โอเคก็คงจะขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบและถูกใจอยากดูผมเล่นเกมต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอเค see you again next time เจอกันครับผม